สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel ผลิตภัณฑ์ตัว KO นะคะ ก็วันนี้นะคะเราลงสัมภาษณ์ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ เดี๋ยวมาฟังดูนะคะว่าลูกค้าท่านนี้นะคะ เป็นคนจังหวัดอะไรนะคะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อคุณป้าสุนันท์นะคะ
อายุเท่าไหร่คะ
63แล้วค่ะ
63 เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
กาญจนบุรีค่ะ
นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ค่ะ
ด้านหลังคุณป้าประกอบอาชีพอะไรเอ่ย
ทำสวนค่ะ
ทำสวนก็นะคะ วันนี้นะคะ คุณป้าอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ ที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้นะคะ ที่เรียกได้ว่าตอนนี้กระแสมาแรงมากๆ แล้วก็โด่งดังมากๆนะคะ ที่ช่วยในเรื่องแก้อาการเวียนหัวบ้านหมุน วูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากัน ปวดหัวนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกเสียงความประทับใจนะคะ ที่ลูกค้ามายืนยันอีกเสียงหนึ่งนะคะ ว่าทานผลิตภัณฑ์ตัว KO แล้วนะคะ เห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะ ก่อนทานค่ะคุณป้ามีอาการเป็นยังไงคะ
เออ ตื่นเช้ามืดน่ะจะมีอาการหัวใจเหวี่ยง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปวดหัว
ค่ะ
ล้าวไปทั้งหัวเลย แล้วก็หายใจไม่ค่อยจะออก
ค่ะ
แล้วก็ลุกไม่ขึ้น
ค่ะ
เช้าๆเนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลย
ลุกไม่ขึ้นเป็นอาการแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ
ลุกไม่ขึ้นเลย เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ
เป็นมาหลายปีแล้วนะคะ
ค่ะเพราะว่าดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อน
อืมค่ะ
ทีนี้ว่าเนื้อเยื่อที่มันเต็มขึ้นมามันไม่ปกติ การทำงานเขาไม่ปกติ
ค่ะ
แล้วพอเริ่มแก่ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะ
ค่ะ อา
การเผาผลาญพลังงานก็น้อยลง
ค่ะ
ไขมันตกค้างก็เลยเยอะ ทีนี้อาการมันก็เลยบ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
อืม เรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากลำบากมากเลยค่ะแล้วก็
อื แล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลย หมอต้อง
อ๋อ
ฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอะขยายหลอดเลือดให้3 ครั้งแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
ห้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอะ
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายก็มาเจอเนี่ย
อื
search หาเนี่ยว่าจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรดีที่ว่าจะมาช่วยตรงนี้ได้
ม อืม
ไม่อยากให้ลูกเป็นภาระไงลูกทำงานกัน ทุกคนก็ทำงานกันไม่มีเวลาให้
ค่ะ
ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกิน
ค่ะ
แผงแรกก็ดีขึ้น
อืมค่ะ
ดีขึ้น
แล้วรู้จักตัว KO ได้ยังไงคะ
ค้นหาใน
ค้นหาในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ ใน Google
อื มค่ะ
ค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็เลยขึ้นมา
แล้วทำไมคุณป้าถึงมั่นใจว่า KO จะช่วยอาการคุณป้าได้ล่ะคะ
เพราะว่าเราเป็นทั้งหัวใจด้วย แล้วก็เส้นเลือดสมองตีบมาตั้งอายุ
ค่ะ
27
ค่ะ
แล้วทีนี้ไอ้เส้นเลือดสมองตีบเนี่ยคือเขาก็ให้มุ่งประเด็นไปในการล้างไขมัน แต่แล้วหัวใจแล้วอะไรจะดูแล
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็ไปหาสารที่บำรุงหัวใจด้วยดูแลหัวใจด้วยแต่ใน
อืมค่ะ
KO เนี่ยมีครบเลย
ค่ะอ๋อเรียกได้ว่านะคะคุณป้านี่ศึกษามาเป็นอย่างดีนะคะว่าส่วนประกอบใน
ใช่ เพราะว่า
KO เนี่ยจะช่วยให้อาการคุณป้าดีขึ้น
ค่ะ มันดูแลทั้งหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมอืงเพราะว่าทุกหัวใจกับสมองมันทำงานเกี่ยวเนื่องกัน
อ ม ค่ะ
ถ้าเราจะดูแลสมองอย่างเดียวแล้วหัวใจล่ะ
อือฮึ
ใครจะดูแลใช่ไหม
อา
ก็เลยเอา
ค่ะ
KO เนี่ย
ตัดสินใจเลือก KO มาทาน
ใช่ ตัดสินใจ แต่ก่อนที่จะมาทาน KO เนี่ยก็กินมาเลือกมาเยอะแล้ว
ค่ะ
แต่ว่ามัน
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ไม่ตอบโจทย์
ไม่ตอบโจทย์แต่ว่าหลังจากที่เจอ KO เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
พอทานได้แล้ว <coughs> ก็เม็ดเดียวก่อนนอนไม่รู้ไงว่าให้ทาน2เม็ดเช้าเย็น
ค่ะ ค่ะ
ก็แผงหนึ่งอะแหละกว่าจะดีขึ้นนะแผงหนึ่ง
จ้ะ เพียงวันละ1เม็ดก่อนนอน1 แผงมีกี่เม็ดคะ
5 10เม็ด
10เม็ด10เม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลย
ดีขึ้น
ดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลยลืม้เลยว่าเราเคยเป็นอะไร
โอ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าแค่10เม็ดเท่านั้นนะคะลืมไปเลยว่าเคยเวียนหัว
ลืมเลยว่า เลยลืมไปว่าเคยเจ็บหัวใจแล้วก็
อ๋อค่ะ
ปวดหัว
อืมค่ะ
ก็เพลินกับงานทำงานเพลิน
ค่ะ
ทีนี้พอดีแล้วก็ประมาทหยุดอีก
อ
หยุดกินืหยุดกินตอนนี้
ม เรียกได้ว่าหลังจากที่เราทานไปแล้ว10เม็ดเราดีขึ้น
ดีขึ้น
คือใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติ
ถ้าถามว่าเราใช้ชีวิตได้ปกติคุณป้าเรียกได้ว่าทาน KO แล้วใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติแล้วก็มี
ปกติเลย
ใช่มีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
และอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วมั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ KO จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดีมั่นใจแค่ไหนคะ
มั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ KO สัก10คะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็ม10เลยอะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันทานเองเห็นผลจริงนะคะ
เต็ม 10 เลยค่ะ ค่ะแล้วเช็คความดันก็ปกติตลอดเลย
ค่ะ
ปกติ
ตอนนี้ก็คือ แล้วถ้าคุณป้าค่ะอยากให้ถามความรู้สึกนิดนึงถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ KO คุณป้าจะใช้ชีวิตแบบไหนคะ
ก็กังวลอะ กังวลว่าอาการที่มันเป็นขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนกับเราไงแล้วไม่อยากเป็นภาระ
เรียกได้ว่าถ้ามันเป็นแล้วมันเป็นหนักนะคะก็เราไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน
เพราะใช่ ใช่ไม่อยากเป็นภาระด้วยแล้วก็ทรมานด้วยถ้าเป็นเพราะเห็นที่เขาเป็นกันทรมานน่าสงสารไง
ค่ะ อืม
นอนพิการคาเตียงเป็นผู้ติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะเรียกได้ว่าเราไม่อยากมีแบบนั้นเราไม่อยากเป็นอาการแบบนั้นค่ะ
ใช่ ใช่ไม่อยากเป็นใช่
KO ช่วยได้
ช่วยได้
ถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะคุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ KO มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ เงินแค่1,000 กว่าบาทนะแลกชีวิตทั้งชีวิตน่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมีสมบัติเท่าไหร่ก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมดอย่างน้อยก็ลูกไม่มีเวลาดูแลก็ต้องจ้างคนมาดูแล
อื ม
กี่ละ
เรียกได้ว่าทุกอย่างก็ต้องใช้เงินนะคะแต่ถ้าเราเป็นแล้วเนี่ยเราต้องใช้เงินมากกว่าในการซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกใช่ไหมคะ
ต้องใช้เงินหมดเลย โอ้โฮไม่ต้องพูดถึงเลย
อื
ใช่ มันไม่มันเทียบกันไม่ได้เลยกับเงิน 1,000 กว่าบาทเนี่ยใช่พอเป็นขึ้นไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ฟื้นฟูก็ยาก
ค่ะ
ทำกายภาพก็แพง
อ๋อค่ะ
ทีนี้ถ้าเรากันไว้ตั้งป้องกันตั้งแต่ทีแรกอะ
อืม
จะดีที่สุด
อืมค่ะ
เพราะว่าเราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเรา
อาค่ะเรียกได้ว่าสุขภาพเราก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะคุณป้า
ใช่ ต้องดูแลตัวเองเพราะทุกวันนี้ผู้สูงอายุเนี่ยต้องพึ่งตัวเองต้องดูแลตัวเองอย่าเป็นภาระให้ลูกหลานอย่าขี้เหนียวอย่าเก็บเงินตายก็เอาไปไม่ได้
อืม โอ้โฮนี่นะคะเป็นเสียงความประทับใจนะที่
ใช่ มีเงินในธนาคาร
ค่ะ
มีเงินในธนาคารตายก็เอาไปไม่ได้แต่ถ้าให้เราอยู่อย่างสุขภาพที่ดีเงินไม่มีช่างมันเถอะ
โอ้โฮนี่นะคะเรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันนะคะจากลูกค้าที่อยากจะบอกต่อสิ่งดีๆเนาะที่คนสำหรับคนที่ท่านผู้ชมนะคะที่ฟังอยู่นะคะ
ใช่ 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 อืม
ถ้ามีปัญหาดังกล่าวนะให้เลือก KO เลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ พอสุขภาพแข็งแรงนะเดี๋ยวเงินก็มา
อืมค่ะใช่
พอมีเงินสมองดีคิดทำธุรกิจอะไรมันก็ไปได้คล่องแล้ว
อย่างคุณป้าณปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนถ้าเรายังรู้สึกแบบเรายังมีอาการเวียนหัว ที่ยังใช้ชีวิตไม่ได้เนี่ยเรียกว่าทำสวนไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลย
ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะการทำสวนทำได้
ก็ ทำได้แล้วก็คิดหาเงินได้เยอะกว่านี้อีก
อืม
เงิน1,000 กว่าบาทเนี่ยเราหาได้เดือนมาก
ค่ะ
แต่ก่อนเสียดายนะว่ามันแพงแต่เดี๋ยวนี้ไม่เสียดายแล้ว
อา อืม
หาเงินได้มากกว่าอีก
ไม่แพงใช่ไหมคะ
ใช่ไม่แพงเลย
อืมค่ะ
ไม่แพงเลย
แล้วอยากให้คุณป้าค่ะบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะว่าสำหรับคนที่มีอาการอย่างเงี้ยให้เลือก
ใช่
KO ทานเลยค่ะ
ใช่อย่าเสียดายเลย
อืม
สำหรับผู้สูงอายุอย่าเสียดายเงินอย่าเก็บเงิน
ค่ะ
เพราะเงินเอามาซื้อสุขภาพให้เราดีกว่าแล้วเราก็มีความสุข
ค่ะ ค่ะ
มีความสุขกันมีชีวิตที่สุขภาพแข็งแรง
อืม
แล้วเราไม่ต้องทรมานกับทุกขเวทนาที่มันเกิด
อือฮึ
มันไม่ต้องทรมานไงอยู่อย่างสบายสบายกายก็สบายใจ
ค่ะ ใช่
กายสบายใจก็สบาย
อืม อืม
แล้วเราก็สามารถที่จะดูแลผู้อื่นได้ด้วย
อืมถ้าเราสุขภาพดีใช่ไหมคะคุณป้าอืมค่ะนี่ก็เป็นเสียงความประทับใจนะคะของคนที่คุณป้านะคะเคยมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบแล้วก็ใช้ชีวิตลำบากตอนที่มีอาการก็คือใช้ไม้เท้าอยู่ตลอดเวลาเคยอ้วกแล้วเคยไปรักษาตัวมาแล้วด้วย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลองหลายตัวก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะไม่ดีขึ้น
แต่มาเจอ KO เป็นไงคะ
ลืมเลย
อ๋อลืมไปเลยว่าเคยมีอาการดังกล่าวใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อสุดยอดมากๆเลย
ลืมเลยว่าป่วย <laughs>
ลืมไปเลยว่าป่วยตอนนี้สุขภาพแข็งแรงแล้วนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่วันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นเสียงความประทับใจของลูกค้าอีกเคสหนึ่งที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรีแต่วันนี้ไม่พอนะคะคุณป้าไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ยังจะมาทานให้ดูด้วยใช่ไหมคะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ทานจริงเห็นผลจริงเดี๋ยวให้คุณป้าแกะให้ดูเลยนะคะว่า
ค่ะ
กล่อง KO เป็นยังไงนะคะนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
KO นะคะเขียนว่าแบบเขียนแบบนี้นะคะ
แกะ ค่ะ ค่ะ
KO เป็นอาหารเสริมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สารสกัดสมุนไพรธรรมชาติเลยปลอดภัย 100% นะคะคุณป้ายืนยันด้วยนะคะนี่ก็เป็นเคสลูกค้าที่ทานจริงเห็นผลจริง
ค่ะ ค่ะ ค่ะไปไหน
เดี๋ยวคุณป้าโชว์นิดนึงค่ะ KO เป็นเม็ดสีอะไรคะ
ค่ะ สีแดงค่ะสีแดงค่ะ
สีแดงเดี๋ยวโชว์นิดนึงนะคะท่านผู้ชมเป็นเม็ดแคปซูล
สีแดง สีแดงเท่านั้นนะคะ
สีแดงเท่านั้น1กล่องมีกี่แคปซูลคะ
30ค่ะ3แผงแผงละ10
30 เดี๋ยวให้คุณป้าหยิบเดี๋ยวบุ๊กหยิบให้ดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้างในกล่องนะคะ1กล่องจะมี3แผงบรรจุแผงละ10แคปซูลแบบนี้1กล่องมี30แคปซูลนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวคุณป้านะคะจะทานให้ดูแล้วนะคะว่าเพียงแค่วันละ1เม็ดก่อนนอนนะคะอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบดีขึ้นอย่างชัดเจนเลย10วันนะคะรู้เรื่องเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะทานเข้าไปแล้วนะคะ
ทานน้ำเยอะๆนะคะเพราะว่าคอจะแห้ง
ค่ะ อ๋ออาจจะมีคอแห้งนิดนึงนะคะคุณป้าก็บอกทานน้ำเยอะ
เพราะว่า เลือดมันหนืดถ้าเราทานตัวนี้เข้าไปต้องเอาน้ำช่วย
ๆ
เพราะออกซิเจนในเลือดจะมากขึ้นแล้วช่วยในการย่อย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็อาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนมันเกิดจากภาวะที่เลือดไปหล่อเลี้ยงสมองไม่ทันนะคะเกี่ยวกับภาวะเลือดหนืดนะฉะนั้นตัวผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
KO นะคะก็จะช่วยนะคะบำรุงเลือดทำให้เลือดเนี่ยโฟลว์ขึ้นทำให้เลือดไปหล่อเลี้ยงสมองแล้วก็เลือดไปหล่อเลี้ยงหัวใจได้
อืมๆ
ทำงานได้ดีขึ้นมีประสิทธิภาพได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะอย่างคุณป้าค่ะ
ค่ะ เน้นเน้นนะคะทานน้ำเยอะๆค่ะ
ทานน้ำเยอะๆนะเพราะว่าเลือดเราข้นมันก็จะทำให้ น้ำเนี่ยทำให้เลือดโฟลว์ขึ้นใช่ไหมคุณป้า
ค่ะค่ะ
นะคะนี่นะคะเพียงแค่10วันนะคะอาการเวียนหัววูบบ้านหมุนเนี่ยดีขึ้นชัดเจนเนาะวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่านะคะ
ค่ะ
เป็นเคสที่สร้างความประทับใจสร้างความเชื่อมั่นนะคะ ให้กับท่านผู้ชมอย่างมากมายนะ วันนี้นะคะวุกกับคุณป้านะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ว่าเรานะคะจะลงพื้นที่สัมภาษณ์ลูกค้าจังหวัดอะไรแล้วพบกันกับคลิปหน้าค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ